สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ผึ้งก็จะพาทุกคนมาดูแลสุขภาพเหมือนเดิมค่ะสำหรับวันนี้มันเป็นอะไรที่ง่ายมาก ตัวช่วยของเราในวันนี้ก็คือการสลายไขมันค่ะทุกคนค่ะ ตัวช่วยของเราก็คือ มะนาวค่ะทุกคน มะนาวแน่นอนทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีว่าเขาให้ประโยชน์ในด้านใด และวันนี้ผึ้งจะบอกว่ามะนาวเนี่ยเขาจะช่วยย่อยอาหาร แล้วก็ช่วยเผาผลาญไขมันที่สะสมนะคะทุกคนพูดแค่สั้นๆได้ใจความค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ อีกตัวก็คือเกลือค่ะ เกลือแน่นอนค่ะ เราจะใช้เกลือเพื่อเพิ่มรสชาติให้สำหรับ มะนาวนะคะทุกคนค่ะ เกลือนะประโยชน์ของเขาเนี่ยโอ้โหดีงามมากๆ เกลือจะช่วยย่อยอาหารด้วยเช่นกัน และที่สำคัญเกลือจะช่วยทำให้หัวใจมีสุขภาพที่ดี และเกลือก็ยังช่วยป้องกันการขาดสารไอโอดีน เกลือมีเกลือแร่นะคะทุกคน และที่สำคัญเขายังลดความเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวานได้ด้วย และที่สำคัญไปกว่านั้นเกลือเนี่ยเชื่อไหมว่าเขาจะไปปรับปรุงระบบทางเดินหัวใจได้ดีขึ้นค่ะ ทุกคนโอเคง่ายๆเลยนะมะนาวนะคะทุกคนสูตรนี้จะใช้2ลูกนะใช้2ลูก ทำแบบนี้ค่ะเราจะใช้มะนาวที่แบบว่า ฝานเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะมะนาวเนี่ยจะไซส์แบบไหนก็ได้นะจะไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ก็แล้วแต่นะคะทุกคนค่ะส่วนมะนาวก็ฝานแบบนี้นี่คือ2ลูกนะคะทุกคนค่ะ ใส่ลงไปในหม้อแบบนี้ เราจะไม่ปอกเปลือกนะคะทุกคนค่ะและจากนั้นก็จะเติมน้ำลงไปน้ำก็ใช้ประมาณ1แก้วแบบนี้เพราะว่าแก้วนี้จะสามารถแบ่งออกกินได้2เวลานะคะ โอเคเทเลยก็จะประมาณนี้ ตั้งผิดไปหน่อยเอาใหม่เอาใหม่ ก็จะเทแบบนี้นะ หยุดตลอด นะค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะมองเห็นไหมช่างมันช่างมันค่ะจากนั้นนะ เหยาะเกลือไปเล็กน้อยค่ะ รอบนี้จะเล็กน้อยอีกหรือเปล่าไม่รู้นะก็จะประมาณนี้ โอ้โอเคโอเคโอเคพอดีมากๆค่ะก็อันเป็นว่าวิธีเตรียมของเราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผึ้งจะเอาไปต้มนะคะผึ้งจะต้มให้เดือดเลยค่ะรอแป๊บหนึ่ง ค่ะเพิ่งได้ต้มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะแล้วผึ้งอยากจะบอกว่าผึ้งต้มดื่ม2เวลาใช่ไหมเพราะว่าการดื่ม2เวลาก็คือดื่มมื้อเช้าและก็ดื่มก่อนนอนและนี่คือส่วนที่เหลือที่ผึ้งได้ เทใส่แก้วไปแล้วผึ้งจะเทส่วนที่เหลือไว้ดื่มก่อนนอนค่ะผึ้งจะเทใส่ในที่เก็บความร้อนแบบนี้นะคะทุกคน บ้านใครมีก็สามารถโอเคได้เลยนะโอเคค่ะ ผึ้งก็จะปิดฝาเพื่อให้มันยังคงความร้อนอยู่เนาะ ค่ะเรียบร้อยค่ะนี่คือดื่มก่อนนอนของผึ้ง และส่วนแก้วนี้นะคะทุกคนก็จะดื่มตอนเช้ากันทุกคนตื่นมาทำนู่นทำนี่เสร็จก็มาทำดื่มได้เลยแต่นี่คือที่ผึ้งต้มตะกี้นี้ผึ้งอยากจะบอกว่ามันโอเคมากรสชาติมันจะมีความเปรี้ยวแล้วก็มีความเค็มปะแล่มปะแล่มนะคะทุกคนคะและผึ้งอยากจะบอกเด็ดๆเลยว่าถ้าทำดื่มเป็นประจำนะเขาจะสลายไขมันเราได้ดีมากๆมันจะค่อยๆสลายไขมันเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไขมันเราบางลงนะคะทุกคนและที่สำคัญนะเมื่อไขมันเราบางลงแล้วก็พยายามอย่าไปสะสมไขมันในร่างกายอีกเลือกกินอาหารที่เป็นประโยชน์นะคะทุกคนคะโหยการแบบว่าสลายไขมันเนี่ยมันยากกว่าจะเอาออกหมดจริงๆอ่ะมันเป็นไปได้ยากมากดังนั้นเราก็อย่าสะสมไขมันกันให้มากนักนะเพื่อหุ่นที่สวยงามและสุขภาพที่ดีนะคะโอเคเดี๋ยวผึ้งดื่มให้ดูค่ะ ชื่นใจ <laughs> มันกำลังอุ่นๆนะมันเหมาะกับแบบช่วงเช้าๆมากๆเลยค่ะ นะสำหรับสูตรนี้ก็ลองทำดื่มนะคะทุกคนค่ะมันเป็นอะไรที่เห็นผลได้จริงเพราะว่ามันมีการทดลองมาแล้วว่าการต้มน้ำมะนาวทั้งลูกนะรวมจนเม็ดเนี่ยแล้วก็มีการเหยาะเกลือลงไปเล็กน้อยเนี่ยมันจะส่งผลแบบว่าชัดเจนมากก็คือมันจะสลายไขมันและสิ่งที่ตามมามันจะทำให้ระบบขับถ่ายเราเนี่ย แบบว่าดีขึ้นและทำให้เราขับถ่ายเป็นเวลานะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะน้ำต้มมะนาวเหยาะเกลือเล็กน้อยก็มีมาฝากแล้วนะคะทุกคนค่ะเอาไปทำดื่มนะเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะทุกคนค่ะค่ะแล้ววันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้และยังไงก็ค่อยเจอกันในคลิปต่อไปว่าผึ้งจะมีอะไรมาฝากให้กับทุกคนนะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ